ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมเองก็จะได้นำเรื่องของกรรมาธิการเอ่อเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเข้าสู่กรรมาธิการเพื่อหารือกับกรรมาธิการต่อไปว่าทางกรรมาธิการเนี่ย เอ่อเห็นเป็นประการใดหากว่าทางกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในประเด็นตั้งแต่การค้ามนุษย์จนถึงประเด็นเรื่องของการลี้ภัย เราน่าจะตรวจสอบเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบนะครับในแง่ของระบบกฎหมายส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องข้าราชการจำนวนมากที่เริ่มรู้สึกว่าการทำดีอาจจะไม่ได้ดีและการทำชั่วก็อาจจะไม่ได้ชั่วดังนั้นเนี่ยนะครับกรรมาธิการนะครับถ้าสมมุติเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมเสนอนะครับเราก็คงจะได้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปความตั้งใจก็คือว่าวันนี้เมื่อเรายื่นไปแล้วเนี่ยในสัปดาห์หน้าก็อยากจะให้มีการพิจารณานะครับว่า เราจะสามารถเชิญใครได้บ้างนะครับซึ่งผมเองนะครับก็คิดไว้นะครับบุคคลหลักๆก็จะมีหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สองก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสามพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วก็รวมถึงผบ.ทร.นะครับรวมถึงผบ.ตร.นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นกลุ่มคนหลักๆนะครับที่เราจะ ขอข้อมูลนะครับแล้วก็พูดคุยกันซึ่งแน่นอนอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คงจะแจ้งให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบเป็นระยะถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้แต่ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกลเราให้ความสำคัญมากจริงๆเพราะเป็นประเด็นใหญ่เป็นสิ่งที่ถึงแม้จะเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ยังไม่สิ้นสุดนะครับก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันติดตามต่อไปนะครับ มีคำถามไหมครับ
คิดว่าเชิญทั้งสามท่านนี้เขาจะมาไหมคะ เราคาดหวังว่า
พูดกันตรงๆผมก็ยอมรับว่าอาจจะยากนะครับแต่ว่าเราเชิญในฐานะที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชาส่วนเขาจะส่งใครที่เป็นผู้ชี้แจงได้หรือไม่นะครับก็มามามาคุยกันนะครับแต่ว่าโดยขอบเขตอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการเนี่ยเราอยู่ในขอบเขตนั้นดังนั้นเนี่ยก็ต้องเชิญไปก่อนเพราะว่าเราอยู่ในฝ่ายรัฐสภาปกติเราตรวจสอบรัฐบาลส่วนเขาจะส่งใครมาตอบคำถามที่ตอบได้ก็ลองดูลองให้โอกาสแต่ถ้าตอบไม่ได้กรรมาธิการก็คงต้องยืนยันต่อไปนะครับแล้วจริงๆผมอาจจะตกหล่นไปนิดนึงว่าคงจะเสนอให้กรรมาธิการเนี่ยทำหนังสือนะครับเพื่อขอให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยตรวจสอบในสิ่งที่ ผมได้อภิปรายด้วยนะครับเพราะว่ามันมีตัวมี บุคคลที่เกี่ยวข้องหลายหลายคนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบต่อไปเนี่ยก็คงจะสร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นผลดีต่อรัฐบาลด้วยซ้ำในเรื่องของประเด็นการค้ามนุษย์แล้วก็รวมถึงการลี้ภัยของคุณปวีณนะครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ